สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ 12 ธันวาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ ลมหนาวกำลังอ่อนปกคลุมไทยตอนบนนะคะ ในตอนเช้าก็ยังมีอากาศเย็นอยู่ค่ะ ช่วงบ่ายอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นทุกภาค ภาคเหนือตอนบนนะคะ ยังมีฝนจากลมตะวันตกค่ะ ประมาณ 10% ส่วนภาคใต้มีฝนประมาณ 20-30% เน้นทางตอนล่างของภาคค่ะ และลมหนาวกำลังปานกลาง ระลอกใหม่จะลงมาในช่วงวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม จะทำให้อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ และลมหนาวกำลังแรง อีกระลอกหนึ่งนะคะ ก็จะลงมาในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 25 ธันวาคม ทำให้อุณหภูมิจะลดลงอย่างฮวบฮาบเลยค่ะ ประมาณ 7-9 องศา รอตั้งรับนะคะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีกำลังอ่อนค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีหมอกในตอนเช้า และมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ โดยทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคเหนือทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ส่วนภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้มีฝนลดลง แต่ก็ยังคงทำให้ทางตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ตอนนี้นะคะพยากรณ์อากาศรายภาคค่ะ ภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง และพะเยา ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน วันนี้นะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ และในช่วงวันที่ 13 ถึงวันที่ 16 ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง อีกระลอก จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีอุณหภูมิลดลงค่ะ กับมีฝนบางแห่งในระยะแรก โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะ ส่วนภาคใต้ ขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ และในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 24 ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่ง จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิจะลดลงนะคะ 4-6 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงค่ะ บริเวณพื้นราบอากาศจะเย็นถึงหนาว ส่วนบริเวณยอดดอย ยอดภูและเทือกเขาสูง อากาศจะหนาวถึงหนาวจัดค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย